เคยไหม อยู่ในที่ที่คิดว่าทุกคนเท่าเทียม แต่สุดท้ายก็มีใครบางคนที่เท่าเทียมกว่า ถ้าใช่ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มสัตว์ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักหนึ่งในวรรณกรรมสุดคลาสสิกของโลก ที่เหมือนจะพูดถึงสัตว์ แต่จริง ๆ แล้วกัดเจ็บกว่าหนังสือการเมืองซะอีก นี่คือ Animal Farm หรือฟาร์มสัตว์ ผลงานของจอร์จ ออร์เวลที่อ่านแล้วทั้งหัวเราะ ทั้งหดหู่ ทั้งเจ็บจี๊ด แต่ได้ข้อคิดแบบคมๆ ชัดๆ แน่นอนครับ เริ่มจากไร่แมนเนอร์ ฟาร์มธรรมดาธรรมดาที่เต็มไปด้วยสัตว์บ้านๆ มีหมู วัว ม้า แพะ ไก่ และเจ้าม้าเบนจามินสายแซะประจำหมู่บ้าน อยู่กันภายใต้การปกครองของมนุษย์ชื่อมิสเตอร์โจนส์ เจ้าของฟาร์มขี้เมาที่ดูแลสัตว์แย่ยิ่งกว่าข้าวแกงแถวนั้น อยู่มาวันหนึ่ง หมูแก่ชื่ออาจารย์เมเจอร์ ลุกขึ้นมาพูดปลุกใจกลางคืนว่า พวกเราไม่ควรยอมอยู่ใต้อำนาจมนุษย์ พวกมันเอาเปรียบพวกเราทุกวัน ฟังไปฟังมาเหมือนแววคอมมิวนิสต์มาแต่ไกล <laughs> อาจารย์เมเจอร์ตาย แต่คำพูดของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจในการปฏิวัติ สัตว์ทั้งฟาร์มลุกฮือ ไล่มิสเตอร์โจนส์ออกไปจากฟาร์ม เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Animal Farm ตั้งกฎ 7 ข้อเช่น สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน ฟังดูดีใช่ไหมครับ หมูสองตัวคือสโนบอลกับนโปเลียนขึ้นมานำฝูง สโนบอลฉลาด พูดเก่ง วิสัยทัศน์ล้ำ นโปเลียนเงียบๆ แต่แอบจ้องจะยึดอำนาจ สุดท้ายนโปเลียนทำรัฐประหาร ไล่สโนบอลออกไป แล้วประกาศว่าข้าคือหัวหน้าตัวจริง ตอนแรกทุกตัวเชียร์สุดใจ คิดว่าหมูจะนำฟาร์มสู่ความรุ่งเรือง แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่า หมูเริ่มอ้วนท้วน ส่วนม้ายังลากไถ กฎ 7 ข้อค่อยๆ เปลี่ยน เช่น จากห้ามสัตว์ดื่มเหล้ากลายเป็น ห้ามดื่มเกินขนาด <laughs> สุดท้ายประโยควรรคทองประจำเรื่องก็มา P All animals are equal, but some animals are more equal than others. แปลไทยว่า สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน แต่บางตัวก็เท่าเทียมกว่าตัวอื่นๆ เอาเอาเอานี่มันเล่นมุกเล่นคำแบบแสบลึกทะลุไส้แนวออเวลจริง ๆ ตัวที่น่าเศร้าที่สุดคือบ็อกเซอร์ ม้าทำงานหนัก ซื่อสัตย์เชื่อมั่นในนโปเลียนสุดใจ คำพูดติดปากคือ "I will work harder." ฉันจะทำงานให้หนักขึ้น แต่สุดท้ายเมื่อบ็อกเซอร์เจ็บหนัก หมูไม่ได้พาไปรักษา แต่ขายให้โรงฆ่าสัตว์แลกเงิน <laughs> อารมณ์นี่คือเหมือนคนที่ซื่อสัตย์กับระบบสุดชีวิต แต่โดนหักหลังแบบเลือดเย็นที่สุด พี่ข้อคิดสำหรับยุคนี้ Animal Farm ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่พูดถึงความหวัง ความฝัน และการถูกหลอกใช้ มันเตือนเราว่า การเปลี่ยนผู้มีอำนาจไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าไม่ตรวจสอบผู้นำ สุดท้ายอาจจะได้เจอหมูในคราบคน ความหวังเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความรู้เท่าทันสำคัญยิ่งกว่า และถ้าจะพูดให้เข้ายุค นี่คือเรื่องของคนดีที่กลายเป็นเหยื่อในเกมอำนาจที่ไม่เคยแฟร์สโนบอลโดนใส่ร้ายตลอด เหมือนเป็นแพะรับบาปแห่งฟาร์ม แต่ดันเป็นหมูนะ <laughs> หมูบอก พวกเราเหนื่อยจากการคิดแทนพวกเธอไง เลยต้องกินนมกินแอปเปิลก็คนคิดมันหิวง่ายหน่อย กฎ7ข้อบนกำแพงเปลี่ยนบ่อยกว่าราคาหวยใต้ดิน วรรคทองหนึ่งบทที่โลกต้องจำ All animals are equal, but some animals are more equal than others หรือแปลไทยว่า สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน แต่บางตัวก็เท่าเทียมกว่าตัวอื่น วรรคนี้คือบาทลึกระดับฝังจิต บอกถึงการบิดเบือนคำพูดที่ทำให้คนเชื่อ ทั้งที่ความจริงตรงกันข้ามกันสุดขั้ว ข้อนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องเท่านั้น ถ้าคุณชอบแนวเรื่องที่กัดเจ็บแต่คมลึก แนะนำอย่างยิ่งให้หา Animal Farm ฉบับเต็มมาอ่านครับ มันไม่ได้แค่สนุก แต่มันเป็นกระจกสะท้อนสังคมที่ตรงจมเงิบ สุดท้ายนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ในฟาร์มแบบไหน ขอให้เรารู้เท่าทันทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะครับ อย่าให้ใครมาหลอกว่า กินนมเพื่อเธอ หรือเราอ้วนเพื่อความมั่นคงของฟาร์มอีกต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ พี่แช่